ก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทั้งหลายแหล่ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม BossggAFK นั่นเองเหรอ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม ไม่ใช่เกม Call of Duty แต่อย่างไรวันนี้เราอยู่กับเกม Bus Simulator หรือการจำลอง การขับรถบัสในภาคของอินโดนีเซียนั่นเองเหรอขออนุญาตอธิบายส่วนต่างๆของนั่นเองเหรอ คืออันนี้คือชื่อ อันนี้คือโปรไฟล์เนี่ยหากคุณยังไม่ได้ล็อกอิน Facebook เนี่ยโปรไฟล์มันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้นะ เพราะว่าคุณไม่ได้ล็อกอินเข้าใจกันปะRP ตรงนี้คือเป็น เงินที่เรามีนั่นเองกล่องของขวัญตรงนี้คือเป็น side job นั่นเอง หรือเป็นงานเล็กๆน้อยๆ Achievement เป็นค่าเป็นใช่เป็นประสบการณ์เอง จะเป็นค่าจะแปลเป็นค่าประสบการณ์นี่ฮาเลยนะเว้ย อันนี้คือ setting นั่นเองเราสามารถปรับกราฟิกหรือความชัดของหน้าจอได้ ปรับการขับของรถได้ แต่ไม่สามารถเอาปุ่มนี้ว่าไปนี้นู่นนี่ไม่ได้ อ๋อผมขออนุญาตอธิบายก่อนนั่นเองเนาะ โหมดในการเล่นในเกมนี้คือมีทั้งหมด 3 โหมด โหมดแรก free mode โหมดผู้เล่นเดี่ยว โหมดที่2โหมดหาเงินละกันอย่างนี้ดีกว่า เป็นโหมดหาเงินโดยเฉพาะ multiplayer mode คือโหมด เอ้ย คือโหมดผู้เล่นหลายคนนั่นเองเนาะ อันนี้คือส่วนของการแต่งรถเองเนาะ ชอบ เป็นการซื้อรถบัสนั่นเอง มีรถบัสหลายหลากหลาย skin นั่นเองก็ซื้อกันไป แต่ผมยังไม่ซื้อเพราะเนื่องจากตังค์ <laughs> เก็บตังค์ไปก่อนอย่าไปเล่นกับเพื่อนเล่นใน multiplayer mode <laughs> มี driver คนขับนั่นเองเนาะ mod คือส่วนเสริมของเกมนี่ซึ่งเราต้องไปทำอะไรนู่นนี่นั่นสักอย่างหนึ่งแต่ ถ้าคุณอยากรู้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปที่สอนลง mod ให้คือช่องของเพื่อนผมนั่นเองเนาะเพื่อนผมมันสอนลง mod อยู่นั่นเอง ก็สามารถไปดูกันได้เนาะโอเค เราจะเลือกจากตรงเกาะตรงนี้ เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาแหลกแหลกแหลกจริง เราเอาตรงนี้โซโล่ไป นี่แล้วกัน น่าจะไกล อันนี้ไม่ต้องปรับผ่านทางไอ้นี่นี่นั่น โอเคเนาะ โอเคผมขออนุญาตอธิบายส่วนต่างๆของการเล่นเกมนี้ก่อนนี่เนาะปุ่มตาตรงนี้คือ การปรับความจางของปุ่มนั่นเองเนาะโอเค เราสามารถปรับได้3ระดับระดับแรกสว่างจ้าระดับที่2เริ่มมองไม่เห็น ระดับที่3มองไม่เห็นเลย เอง ไอ้รถคันนี้คือเวลาเรารถ ปึ้งเนี่ย รถคว่ำอ่ะเราสามารถเลือกอันนี้ได้แต่ถ้าเกมพลิกขึ้นมาเนี่ยรถหงายขึ้นมานี่สุดยอดมากเอง ไฟ มีทั้งหมด3ระดับไฟ กว้าง ไฟสูง เขาเรียกไฟสูงอ่ะเพราะมันเหมือนไฟสูงจริงแล้วก็ปิดไฟ มีไฟฉุกเฉินด้วย ถ้าเราแบบ กด ถ้าเราแบบดับรถเนี่ยไฟฉุกเฉินจะไม่ทำงาน นั่นเองเหรอ เสียงอมหัศจรรย์อันที่1เสียงอมหัศจรรย์อันที่2เสียงอมหัศจรรย์อันที่3ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาพวงมาลัยแต่ผมจะไม่เล่นแบบ พวงมาลัยแบบนี้เพราะมันเล่นยากไง เสียงอมหัศจรรย์ เสียงเอาไว้ขับไล่คนขับ <laughs> ชื่อมันก็ดีจริงๆวะ อันนี้คือ ลงรถนั่นเองคือเราต้องกดเบรกฉุกเฉินก่อนถึงจะลงรถได้คือเวลาเราเดินเนี่ยเราเดินไกลไม่ได้เนี่ยมันจะมีอาณาเขตโผล่ขึ้นมาอยู่นั่นเองวะเหมือนเราอยู่ปตท.ปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยเลยว่ะ โอเคอันนี้มีเต้นด้วย <laughs> เอ้ยเครียดกับนานเว้ยขอเต้นหน่อยแล้วกัน มีถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปกับรถได้ถ่ายรูปตนเองได้ สวัสดีครับผม ไดเวอร์คนขับ104นะฮะวันนี้เรามาอยู่กับทางการฝนตกนะฮะ คนโสดก็หนีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้มันผ่านวาเลนไทน์มาแล้วดีกว่า มี เดี๋ยวมีทั้งหมด3มุมมอง third person first person second person นั่นเอง second person มันจะแบบมุมมองแบบมุมมองข้างอ่ะ ไม่ใช่มุมมอง แบบมุมมองไม่ใช่มุมมองบุคคลที่3มีทั้งหมดมุมมองบุคคลที่1 2 3นั่นเองเหรอปุ่มนี้คือปุ่มเวลาเราจะขึ้นรถนั่นเองเหรอแบบระยะใกล้แบบ ไม่นะรถคันยังอยู่โคตรไกลเลยก็กดงี้เอา ไอ้ปุ่มนี้คือปุ่มขึ้นรถนั่นเอง คือถ้าเราไม่กดเบรกมือมันจะทำการเกมมันจะบอกว่าให้เรานั้นกดเบรกมือก่อนค่อยลงจากรถนั่นเองอ๋อ อันนี้คือสตาร์โลนเองเหรอมีมุมมองไม่ใช่มุมมองกล้อง photo mode หรือโหมดถ่ายรูปนั่นเองเหรอ เบรกมือหรือเบรกเขาเรียกอะไรเบรกฉุกเฉินแล้วกันเรื่องนี้ ที่ปัดน้ำฝนมี3ระดับที่ปัดน้ำฝนแบบ10ปีปัดที ที่ปัด ระดับ2ที่ปัดน้ำฝนขั้นล็อก ขั้นสุดท้ายที่ปัดน้ำฝนไม่มีอะไรเลยแค่ไม่ปัดเฉยๆมีทั้งหมด4มุมมอง third person เดี๋ยว first person second person แล้วก็มุมมองหน้า person นั่นเองเนาะ มีไฟสูงด้วย มีไฟสูง และสามารถเปิดประตูได้ ปิดประตูด้วยโอเค มีดีคือขับไปข้างหน้ามีหลายเกียร์มาก ดีคือถอยหลัง อันนี้คือปุ่มเบรกนั่นเองอันนี้เดินหน้าโอเคเมื่อเราพร้อมกันแล้วไปกันไปกันโอเคเนาะ โอ้ออกมาฟ้าแจ่มใสเลย โอเคนั่นเดี๋ยวผมจะเล่นแบบรถเมล์สายแปด <coughs> สวัสดีพี่น้องน้อง แฮ่เกือบลืมอธิบาย เฮ้ยมีแบบปรับปุ่มให้จางแบบคนด้วยนะปืนบอก คนพวกเด็กพวกนี้คือใคร เด็กพวกนี้คือจะเด็กพวกนี้คือการประท้วงแบบให้รถเมล์สายแปดออกนั่นเองอ๋อไม่ใช่ เด็กพวกนี้คือมาให้กำลังใจคนขับนั่นเองอ๋อโอเคไป มันเรามีกำลังใจแล้ว อ๋อลืมไปว่ากดเบรกฉุกเฉินอยู่ เรามีกำลังใจแล้วเราก็ไปได้ <coughs> สวัสดีใช่ผมลืมบอก บางสิ่งบางอย่าง ไอ้ปุ่มข้ามบอลน่าจะบัก อันนี้คือ เราสามารถเปิดเพลงได้แต่โอ้โคตรแหลกโคตรแหลกแหลกจริงแป๊บนะโหขอยับไปก่อน ไอ้นี่คือ ความเร็วนั่นเองอันนี้คือสตางค์ส่วนไอ้รูปเหมือนคนนั่งพิการเนี่ย พูดอย่างนี้จะดราม่าเปล่าวะ อันนี้คือแบบคนที่กำลังนั่งอยู่แล้วก็มีน้ำมันด้วยน้ำมันเราสามารถเติมได้ทั้งหมด200ลิตรนั่นเองอ๋ออ่ะ เฮ้ย ไฟแดงมันน่าขัดตาขัดใจว่ะเราต้องขับไปข้างหน้าสักหน่อย มือลั่นเผื่อกดเซ้งไปแล้ว โอเคนะ <coughs> อย่าแบบพูดแบบเหมือนคนประกาศเสียงแบบ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ผมเงียบไปนี่คือแบบเพิ่งเจอของจริง เจอแบบเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าอันนี้มีรถไฟด้วยอันนี้เพิ่งรู้ของจริง <coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้เรานั้นอยู่กับรถเมล์สาย8เขาบอกห้ามเข้าทางนี้เราจะเข้าทางนี้ ผู้โดยสารทุกท่านเราขออนุญาตเติมน้ำมันสักครู่ให้เต็มถังก่อนโอเค คือเวลาเติมน้ำมันเนี่ย เราต้องเติมไง คือในเกมนี้มีน้ำมันขึ้นน้ำมันลงไหมไม่รู้คือไอ้น้ำมัน คือมันระหว่างที่เราเติมน้ำมันจะมีเสียง ผู้หญิงคนอินโดนีเซียมามั่ง ไม่แน่ใจเพราะผมฟังไม่รู้เรื่องว่าเสียงภาษาอะไร คือในเกมคือไอ้น้ำมันขึ้นน้ำมันลงมีผลอย่างไร คือตามชีวิตจริงแล้วเนี่ยน้ำมันขึ้น น้ำมันลงเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับว่า โอ้ไฟเขียวซะได้ เสียดาย คือไอ้น้ำมันขึ้นน้ำมันลงเนี่ยคือเวลาเติม500เนี่ยโมเติม500 บาทใช่ไหม ไฟแดงเนี่ย ข้ามผ่านเลยแล้วกันคือน้ำมันขึ้นเนี่ยคือเราจะได้น้ำมันน้อยลงน้ำมันลงเนี่ยเราจะได้น้ำมันมากขึ้นเข้าใจกันนะ คืออันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน น้ำมันมันก็คือสารปิโตรเลียมอย่างนี้ เดี๋ยว เฮ้ย แหมวันนี้คนขับคึกคนขับ สงสัยดื่มมาเยอะ ดูสิ ถ้าดื่มมาเยอะก็คงไม่เปิดไฟฉุกเฉินหรอก โอเคสวัสดีท่านผู้โดยสารรอบ3 ล้านด้วย วันนี้อยู่กับเรารถเมล์สาย8คู่ใจคู่เดิม วันนี้รถเมล์สาย8วันนี้เราจะไปสถานที่อะไรวะ ไปจุดที่สิ้นสุดสักที่หนึ่งที่ ชนะ ไม่ได้เลือกที่ไว้ เกือบไปแล้ว มันไฟเขียวไฟเขียวมันไฟเขียวไฟเขียวเดี๋ยวนะ เพิ่งเห็นโรงพยาบาล คือไม่เคยมาแบบมาที่อื่นมั่งไงเล่นแต่ทางเดิมๆบางครั้งก็ทางเดิมๆมาแหละ เฮ้ยต้องขึ้นฟุตบาทไทยแลนด์เดี๋ยวอย่างนี้มันอินโดนีเซียไม่ใช่ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ก็ประเทศไทย เราต้องท้าทายหน่อยละ นี่เฮ้ย อ๋อ โอ้เราโคตรท้าทายอ๋อ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเลี้ยวทางไหนเราถูกแล้วเหรอ โอเค เปิดไฟฉุกเฉินระหว่างทางอ้าวมันบอกให้ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ ก็ถูกละ โอเคเงียบ เด้อโอ้เกือบชน <coughs> ระบบเกมในตอนนี้ได้ทำการบอกมาว่าถ้าเกิดคุณนั้นเล่นถึงสุดแมปแล้วเราก็จะไปทางการแบบเปลี่ยนแผนที่ใหม่นี่แมปคือแผนที่นั่นเองเนาะ เราจะเปลี่ยนสถานที่ใหม่นั่นเองอ่ะเรารอโหลดแป๊บหนึ่ง loading map เฮ้ยเดี๋ยวแห่ โหจะรีบไปไหน ผมไม่รู้ว่าเกมนี้อ้างอิงจากของจริงมาเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ที่เรารู้เราต้องเป็นรถเมล์สาย8เว้ยเหมือนประเทศไทยดิเว้ย อะไรเนี่ยอะไรครอบครัวอะไรเนี่ย ขึ้นบังอุ้ยสวยว่ะ แฮ่สวัสดี ขอชนสักหน่อย รถสามล้อรถสามล้อ เย้ อินโดนีเซียเขาใช้ภาษาจีนกันใช่ปะ คือผมก็จะแอบงงๆนิดหน่อย เฮ้ยไอ้นี่มันแซงหน้าเรา แซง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 แค่ต้องเปิดไฟต้องเปิดเสียงว่าจะจานอันที่3แล้วก็ซิ่งเลย ซิ่ง ไปละใกล้แล้วใกล้แล้วเจ้ารถสีขาวเกมมึงอาจแซงข้าใช่ไหม แซงใช่ไหมเอาเบรกเบรกความเร็วตกความเร็วตก เอ้ยอย่าขวางอย่าขวาง เอ้ยเจ้ารถสีขาวใจเย็นเอ็กจะไปชนก็เดินไม่ได้ เอ๊ะผ่า เดี๋ยว ติดกันอย่างนี้เลยล่ะ แหกจะโอ้ ความไปความ เยเซ่เดี๋ยวคนดูข้างหลังแบบ <laughs> โคตรโคตรโคตรพินาศ เปิดเสียงมหัศจรรย์สาบแบบ แล้วก็ชนไปไปอีกทีดึงดึงแล้วก็ ปึ้งปาดหน้าหนึ่งที เอาชนไปอีกหนึ่งที แห่ข้ามเลนหน่อยแป๊บ ไหนใครมันท้าทายอำนาจมืด ใครมันท้าทายอำนาจมืด ตัวเซโอ้โห ทำไมคนอื่นไม่ขับมั่งเลยวะขับย้อนสอนนะ เอ้ยมาแล้วมาแล้วปึ้ง ไอ้ นายอยู่ตรงนั้นแหละดี จะได้ไม่ต้องขวางถนน ไปแล้วไปแล้วไป ไป เหมือนข้างหน้ามีอะไรใช่ปะวะ ไม่มีนี่หว่า น่าจะภาพลวงตา ดิ มีเอ้ยโอ้โหปั๊มน้ำมันใหญ่ดีเว้ย อ๋อมีทางเส้นขนานด้วยใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่แต่จะใช่หรืออะไรนี่แหละ เกือบไม่ทัน เนี่ยนะรถเมล์สาย8ของเราวันนี้ ป่าไปหนึ่งทีป่าไปหนึ่งที แฮ่ชีวิตจริงอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ คนดู ท่านผู้ชม จะชนป้ายชนชน ชนจนได้ ไปต่อ รถเมล์สาย8เราจะไม่แพ้เราจะขับ180กิโลโอ้น้ำลายกระเด็นเอ้ยอย่ามาขวางทางเฮ้ย ที่สวยว่ะ อย่ามาขวางสุกจะเล่นจริงจังหรือจะเล่นแบบรถเมล์สาย8วะเนี่ยโคตรงงกันเนี่ย รู้ไหมท่านผู้ชมผมอ่านมาหลายรอบมากแล้วคือที่อ่านมาเทคทั้งหมดเนี่ยไม่ดีสักอย่างเลย มีการขัดขวางมาด้วย เอ้ยแต่มันมีอันนึงที่อ่านจบแล้วจริงๆแล้วแบบผมไม่ชอบก็เลยมาอ่านใหม่ อย่า เฮ้ยจนแล้ว โอ้ขอบคุณ เอ้ยขอบคุณนายมากเดี๋ยวขอเลี้ยวทางนี้แป๊บ เราจะย้อนกลับมาทำไม เดี๋ยวนี่มัน สถานีจอดรถเมล์นี่หว่าแล้วเราจะเข้ามาทำไม น่าสิแล้วเราเข้ามาทำไมวะ เลี้ยวแป๊บเลี้ยวแป๊บ แหม เจ้าเสาบ้าบออะไรเนี่ย ชนทีเดียวนี่ ไม่ยุบเลยเสามหัศจรรย์มาก โอเคทีนี้มีวงเวียนด้วยเฮ้ย ยากว่ะ <laughs> ยากว่ะ แต่ตรงนี้ไม่ใช่วงเวียนด้วยเดี๋ยว แหมเขาจะไปทางนี้เราจะไปทางนี้ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่รู้ไม่ติดนิสัยเอ้า แหมดูไอ้รถคันเขียวเดี๋ยวแป๊บดูเป็นตัวอย่างเฮ้ยจอด เฮ้ยเกือบชนโชคดีไปได้ทำบุญมาเยอะนะเนี่ยเรา เฮ้ย100 กิโลเมตรไม่พอใจ เฮ้ย รถมหัศจรรย์รถมหัศจรรย์ครับ เฮ้ยนายดิโชคดีนะ ไม่ชนต่อก็ได้ มหัศจรรย์ปึ้งหนึ่งทีปึ้งสองที เดี๋ยวให้ขวางถนนกัน ขวางละโอเค ขวางถนนสมใจอยากละ อยู่งานไปนะ แอนแอนแอน เอ๊ะ โอเคคอส ปาดหนึ่งที โอ้ยปาดไม่ได้ ปาดอีกหนึ่งคัน เรา loading map แล้วเหรอ อ่ะมาแล้ว เฮ้ยมีเส้นคู่ขนาน เพื่อนเจียงเราเนี่ย เดี๋ยว สับพครูปะเนี่ย ขอเลี้ยวซ้ายหน่อยแล้วกันโอ้ฝนตกแรงฝนตกแรงเออไม่ต้องปาดน้ำฝนเรารถเมล์สาย8เรามองเห็นทุกเวลา มันจะขัดตาขัดใจท่านผู้ชมสักเกิด เร็ว เร็วโคตรยาก ยากจริง อิงออน เกี่ยวกับอะไรอิงออนมาเนี่ย เอาเฮ้ยไอ้รถคันดำ เดี๋ยวข้าจะแสดงฤทธิ์ให้เจ้าดูว่าข้าจะมีพลังมากเว้ยเฮ้ยกลายเป็นสุกเราเล่นเกม Bus Simulator หรือเรามาเล่นเกมเวทมนต์ Simulator วะเนี่ย ข้าจะไล่ตามเจ้าแล้ว117 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยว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 ไม่ต้องเลี้ยว ไม่เป็นไรคือเกมเนี้ยมันจะมีแบบ เปลี่ยนไปทางที่อื่นให้ นั่นเองเหรอ เอาแล้วเอาแล้ว111 กิโลเมตรต่อชั่วโมงละ โอ้ฝนตกหนักฝนตกหนัก เฮ้ย อย่า โอ้ย เดี๋ยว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  แฮ่ ก็จอดแป๊บ เอ้ยสวัสดีพวกนายเรามาเต้นกันเถอะ นี่เรามาเต้นกันเถอะเนาะ ลงรถแล้วก็มา เต้นกันเถอะเนาะ นายคงไม่กล้าชนเราจะว่าล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกนายมัน สุดจริงๆดูข้าเป็นตัวอย่างนะเนี่ยข้าเนี่ย ไม่เป็นไร ขี้เกียจเต้นละ เดี๋ยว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  เอากดเบรกมืออยู่นี่หว่า เบรกฉุกเฉิน ขอชนนิดหน่อยโอ้โหรถโยกเลยเฮ้ยชนเสา เปิดไฟป้ามองไม่เห็นเอ๊ะ รถเมล์สาย8เราไม่ต้องเปิดไฟ เฮ้ย4 โมงเหรอวะเนี่ยในเกมนั่นในเกมไม่ใช่ชีวิตจริง เอ้ยอย่าขวางอะอย่าขวาง ขวางอะไร ขวางอะไรเฮ้ย ท้าทายท้าทายท้าทายหน่อยท้าทายหน่อยท้าทายท้าทายหน่อย เฮ้ป่า ไปแค่นี้ไม่สะใจ อ่ะต่อไปเราต้องเลี้ยวซ้ายเดี๋ยว โอเคเลี้ยวซ้ายละ เฮ้ยเจ๋งอ่ะอันนี้สวยจริง นับถือเลย มีลูกหน้าด้วยเหรอเนี่ย ถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเราขับเราต้องจอดแบบเบี้ยวๆโอเคเมื่อเราขับเสร็จแล้วระบบเกมท่านจะทำการบอกว่าเรานั้นใช้เวลากี่ชั่วโมง ความเร็วแบบเฉลี่ยในการเดินทางเนี่ยกี่กิโล speed ขับแบบสูงสุดเนี่ยที่เราขับได้กี่เขาเรียกความเร็วกี่ชั่วโมงเอ้ยกี่กิโลต่อชั่วโมง อันนี้คือตัวเกมเราจะทำการให้ เฮ้ย เสียงเปิดไฟเลี้ยวยังมีอยู่ และนี่คือทั้งหมดของโหมด free mode ใน Bus Simulator ในภาคของอินโดนีเซียนั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สนุกกันคงมันกันนั่นแหละ <laughs> มันกับการชนรถกันเป็นระเนระนาดนั่นเองเนาะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คนขับ ที่ชื่อว่าบาร์อะไรนี่แหละ กดแชร์เงินโลกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆนี่หากคุณคิดว่าการกดไลค์ไม่สะใจ หากคุณคิดว่าการกดไลค์ไม่สะใจพอคุณแสดงคุณมาคอมเมนต์นี่ การคอมเมนต์คือการแสดงความคิดเห็นอย่างหนึ่งนั่นเองครับ สวัสดีบ๊ายบายนะ รถเมล์สาย8นี่มันเลยสนุกจริงๆอ๋อ <laughs>